มาค่ะเดี๋ยวแอมจะสอนวิธีการใส่แพมเพิร์สนะคะ แบบที่เรานั่งวีลแชร์อยู่เนี่ยใส่ยังไงเดี๋ยวแอมจะแชร์วิธีการใส่ให้ดูนะคะอันดับแรกเลยละกันจะอธิบายให้ฟังนะคะ เราก็เช็คดูว่าอันไหนข้างหน้าข้างหลังนะคะแพมเพิร์สที่แอมใช้อยู่นี้เขาจะเขียนด้านหลังไว้เลยบอกว่าตรงนี้คือด้านหลังวางบนตักค่ะ ยกเท้าขึ้นมา แล้วก็ สวมเข้าไป แล้วดึงขึ้นมา แบบนี้นะคะมาอีกข้างค่ะ อ่า ได้ทั้งสองครั้งแล้วถูกต้องไหมคะ ให้มือสอดเข้าไปอย่างนี้นะคะแล้วมาฝั่งนี้ อีกข้างนึงค่ะ สอดแบบนี้แล้วมาฝั่งนี้ สิ่งที่สำคัญเลยคือด้านหลังตรงนี้นะคะเราสามารถเอามือล้วงเข้าไป แล้วก็ดึงได้ นี่ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการใส่